กลุ่ม REALITY THAILAND Unofficial สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ มีผู้คนมากมายเลยแหละ สามารถเข้าไปพูดคุยและชวน collab กันได้ตามสบายเลย สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Cluster นะฮะ ก็สังเกตได้เลยว่ามันเป็นตัวละคร เอ่อ ใน REALITY นะ คือผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงในการที่หันหน้าเข้าไปหาตัวละครตัวเองนะ ผมก็เลยทำอย่างนี้แทนนะครับ ง่ายดี ก็คือเกมนี้นะครับ มันจะคล้ายๆ VRChat เลยนะครับ โดยการที่เราจะสามารถเอาตัวละครที่เป็น วี อาร์ เอ็ม หรือว่าอัปโหลดตัวละครเราจากข้างใน REALITY เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ แบบเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้นะครับ แพทไหนก็ได้เอามาใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ วี อาร์ เล่นได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มี วี อาร์ อย่าง เอ่อ Oculus Quest หรือว่าจะเป็น เอช ที ซี Vive หรือว่า อืม วี อาร์ ต่างๆ อะ เอามาเล่นได้ตามสบายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีห้องที่มันมีกระจกหรือเปล่านะ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเข้าแมปเวิร์นี้มาเพราะว่ามัน มัน มันลื่นดีนะครับ ไม่ใช่อะไร เอาจริงมันก็ลื่นทุกเวิร์แหละสำหรับผมนะ แต่ว่าเวิร์นี้มันเล็กๆดีนะ มันก็สำหรับเหมาะกับการทดลองนี่นั่นนะครับ ในการที่เราจะยกของเข้ามาสักชิ้นหนึ่งก็สังเกตเมาส์ผมนะฮะเนี่ย เราก็เอาไปคลิกนะครับเนี่ย ตัวละครเรามันก็จะถือนะครับ เห็นไหม เอาไว้เพื่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเวลาเราจะหันเมาส์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราหันได้เลยนะครับ เนี่ยสังเกตเมาส์ผมไหม เราต้องคลิกขวานะครับ แล้วก็หัน ไม่ก็คลิกซ้าย แล้วก็หัน ไม่ก็คลิกเมาส์กลาง แล้วก็หันนะครับ แล้วเราสามารถพิมพ์แชทได้ด้วยนะ แบบ Hi อะไรเงี้ยนะครับ แล้วกดส่งไป พิมพ์ภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้นะ เหมือนจะพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ มันจะมีช่องแชทขึ้นตรงนี้ด้วยนะ วิธีปรับเป็น เอ่อ เอ่อ first person เนี่ย ผมยังไม่เจอปุ่มนะ เท่าที่ผม ถ้าเจอเดี๋ยวผมขึ้นบอกไว้แล้วกันนะ ผมกดทุกปุ่มเลยนะ แม่งไม่ขึ้น วิธีก็มากดฟันเฟืองข้างบนนะครับ แล้วก็กด third person view off ไปนะครับ นี่ มันก็จะเป็น first person แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อนะครับ ไอเนี่ย เนี่ยคือจะเป็นชื่อนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะสอนโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเราตัดไปสอนโหลดกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการโหลดกันเลยนะครับ ว่ามันโหลดกันยังไงนะครับ อันนี้เสียงอาจจะไม่เหมือนตอนต้นคลิปหน่อยนะครับ <laughs> อีกวันหนึ่ง เมื่อวานกำลังจะอัดวิธีสอนโหลด แล้วแม่กลับมาพอดีนะครับ ผมเลยต้องพักโหลดไปก่อนมา อย่างแรกนะ เข้ามาในเว็บโหลดของมันเลยนะครับ นี่ ผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างอะนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็กดโหลดของ Windows ไปเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คงไม่มี คงไม่มีใครเอา Mac โอ เอส มาเล่นเกมหรอกนะครับ ใครมันจะบ้าเอา Mac มาเล่นเกม แต่มันก็มีนะ ผมเคยเห็นช่องหนึ่งนะ เขาเอา Mac มาเล่นเกม เล่น Arma สาม สุดจัด เล่น เล่น มันเล่นได้ยังไงวะ ผมยังงงอยู่เลยว่า Mac มันเล่นเกมได้ยังไงวะ สเปคมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ถึงเครื่องมันจะโคตรแพงก็เถอะนะฮะ โอเค หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราทำการติดตั้งไปเลยนะครับ เลือกภาษาอังกฤษไปนะ อันนี้ผมติดตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวติดตั้งทับให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็ติ๊กให้มันเป็นเอาไอคอนเป็นหน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ install ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งมาก่อน มันจะมีให้ขึ้นมาว่าจะติดตั้งลงไดร์ไหนนะครับ แต่นี่คือของผมมันน่าจะติดตั้งไปแล้วมั้ง มันก็เลยเหมือนเป็นการอัปเดตแทนนะครับ เป็นการเหมือนลง ลงตัวอัปเดตแทน มันก็เลยไม่มีให้เลือกว่าจะ เอ้ย เอาลงไดร์นี้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับ เราจะกด Launch ไปเลยก็ได้นะ แต่ผมยังไม่แล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะ เอ่อ อะไรนะ สอนก่อนว่ามันสมัครยังไงนะครับ ลากเข้าไป ผมมีอยู่แล้วหนึ่งนะก็ทับๆไปแหละ เกมนี้มันจะใช้ระบบเข้าเกมแบบคล้ายๆ Roblox นะครับ ให้เราทำการล็อกอิน เอ่อ ทางเว็บไซต์ของ เอ่อ Cluster นะครับ เดี๋ยวผมขอ sign out ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้ล็อกอินให้ดูนะครับ ว่ามันมีช่องทางการล็อกอินจากทางไหนบ้างนะครับ อ่า กดอันนี้คือเข้ามาหน้าเว็บปกติ อ่า ก็จะมีทาง Google นะครับ แล้วก็ Apple แล้วก็จะมี Facebook กับ Twitch นะครับ ผมก็เลือก Google นะครับ เพื่อที่มันจะง่ายต่อการทำนู่นนี่นั่นของผมนะ เพราะว่า ไอ ดี Apple ตอนแรกก็ว่าจะใช้ ไอ ดี Apple ไปเลยเผื่อซื้อ iPhone แต่ว่า เอ้ย ช่างมันแล้วกัน เอา ไอ ดี Google นี่แหละนะฮะ ง่ายดี ก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์หน่อยนะฮะ อันนี้คือผมไม่ตัดตอนล็อกอินให้ดูแล้ว ปกติผมรีวิวแอปอะไรก็ตามผมจะตัดตอนล็อกอินหรือว่าอะไรพวกนี้ออก เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็น เอ่อ basic พื้นฐานอยู่แล้วการล็อกอินหรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้ผมคิดว่ามัน มันโคตรจะ basic นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะสอน แต่อันนี้สอนไปเลยแล้วกันนะฮะ เผื่อมีคนถาม พี่ยังไงยังไงรำคาญนะฮะ คำถาม คำถามยุ่มยิมพวกนี้ผมโคตรรำคาญเลย เป็นคำถามที่ผมแบบถามทำไมวะเหี้ยแค่ล็อกอินแม่ง ผมรู้สึกว่าหายใจแม่งยังยากกว่าการล็อกอินอีกนะ เอาจริงๆอะ ผมรู้สึกว่าหายใจมันยากมากเลย ยิ่งช่วงนี้เนี่ย โอ้ย หายใจไม่ค่อยจะออกนะช่วงนี้ มัน มัน นั่นแหละ หลังจากที่เรา เอ่อ ล็อกอินอะไรเรียบร้อยเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นชื่ออื่นมั้ง ถ้าผม มันจะขึ้นมา มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะขึ้นมาให้ใส่ชื่อตรงกลางหน้าจอนะครับ แล้วก็ใส่ไป มันจะมีช่องบนเป็นชื่อนะครับ แล้วช่องล่างจะเป็น ไอ ดี ก็คือไอ้ ไอ ดี ไอ้เนี่ยแหละ คล้ายๆ Twitter นะครับ ก็ใส่ๆไปนะครับ ผมคงไม่สมัคร ไอ ดี ใหม่หรอก ผมขี้เกียจมีหลาย ไอ ดี นะ <chuckles> อยู่ รำคาญนะครับ แล้วการอัพอวตารลงเนี่ยจะอัพยังไงนะครับ ก่อนแรกก็ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ ก็ทำการไปที่ Account แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่ขึ้นว่า Verify สีเขียวเหมือนผมนะครับ ยังไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นสีเขียวเหมือนผมอะ ให้ ให้คุณทำการไปกดยืนยันในเมลก่อนนะครับ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาที่อวตารนะครับ มันก็จะมีเนี่ยอัปโหลดอวตารนี้ก็คือจะอัพเป็น วี อาร์ เอ็ม ก็ได้นะครับ ใครที่มีตัวละครในแบบ วี อาร์ เอ็ม ของตัวเองนะ คุณก็อัพเป็นไฟล์ วี อาร์ เอ็ม ลงไปเลยนะ ไม่ต้องลง texture อะไรเพิ่ม แต่ถ้าใครที่จะใช้เป็นโมเดล REALITY เหมือนผมเนี่ยนะ ให้ทำเราต้องใช้โทเค็น ซึ่งมันเอาโทเค็นในหน้าเว็บก็ได้นะครับ เนี่ยเลื่อนมาที่ เอ พี ไอ Token แล้วทำการกด create token ตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy token ไปใส่ใน REALITY เดี๋ยวผมจะขอไปอธิบายในมือถือต่อนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องเอาโทเค็นมาใส่นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปที่มือถือกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในมือถือผมแล้วนะฮะ ก็อย่างแรกเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปที่แอป REALITY นะครับ อ่ะ โอเค เอ่อ อาจจะมีหน่วงๆ delay บ้างนะ เพราะว่าผมไลฟ์หน้าจอมือถือเข้าในคอมนะครับ แล้วก็อัดด้วยอันนี้ อัดด้วย โอ บี เอส อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเสียงไมค์มันจะได้เหมือนกันนะ ถ้าผมใช้เสียงไมค์มือถือเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ <laughs> เสียงโทนเสียงมันจะไม่เหมือนกันนะ ให้เราทำการไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า next reality next reality ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด next เข้าไป มันก็จะมีลิงก์ cluster อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงที่ผมไฮไลท์เอาไว้เลยนะครับ ก็ทำการกดลิงก์ไปนะครับ แล้วก็รอมันโหลด Data เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะฮะ จะได้ไม่นาน อ่า นะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะ เราต้องเอาโทเค็นที่อยู่ในหน้าเว็บเมื่อกี้ที่เราเขียนในหน้าเว็บเมื่อกี้นะครับ ทำการก๊อปมาใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเครื่องอื่นมันจะเป็นเหมือนเครื่องผมหรือเปล่า ถ้าเราเอาโทเค็นในเว็บมา มันเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่า อันนี้ผมส่งโทเค็นเข้ามาใน Discord นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก๊อปกันเลยนะครับ อ่า ก๊อปมานะครับ แล้วก็กลับไปที่ REALITY นะฮะ นี่ทำให้ดูเลยนะ แล้วก็เอาโทเค็นไปใส่นะครับ แล้วก็ตกลงไปนะครับ การกดอัปโหลดไปนะฮะ แต่ว่าของผมเนี่ย ถ้าเราใช้ ถ้าผมใช้โทเค็นในเว็บเนี่ย มันจะเป็นอย่างงี้นะ ของผมแม่ง ของผมมันจะค้างอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเอาจาก เอา มันจะเอาโทเค็นจากในตัวแอปเลยก็ได้นะ ใน ในโปรแกรมของ Cluster ใน พี ซี นะครับ แต่ว่ามันก็จะค้างที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันจะค้างอยู่สักแป๊บนึงนะ แล้วมันก็จะโหลดเต็มร้อย แต่ของผมอะ พอมันค้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันขึ้นยังไงนะครับ อันนี้ถ้าเอาโทเค็นจากในเว็บนะ มันจะเป็นอย่างงี้ ของผมอะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เผื่อบางคนเป็นนะ จะได้แก้ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นอย่างงี้นะครับ มันจะขึ้นอย่างงี้เลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่บางเครื่อง หรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะโทเค็นที่อยู่ในเว็บ หรือไม่ก็อาจจะเป็นบางคน คือผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ผมก็เลยทำแม่งสองวิธีเลย คุณเข้าใจใช่ไหม จะได้ทำ มัน มันจะได้ง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตอบแชทอะไร โอเค ถ้ามันไม่ได้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการให้ไปเอาโทเค็นในตัว Cluster ของ พี ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ว่าทำยังไง มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าวิธีการเอาโทเค็นในโปรแกรม Cluster เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าไปเอาในเว็บเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมาหน้าเว็บของ Cluster กันก่อนนะ แล้วก็ไปที่ World นะครับ ในที่มาเรียก World เลยเนี่ย แล้วก็หาสัก World หนึ่งเข้าไป แต่ว่า อ่า เจอแล้วนะครับ World ที่ผมใช้ถ่ายไปตอนต้นแรก เอ้ย ต้นคลิป ผมหาตั้งนานแม่งอยู่ไหนหาไม่เจอนะครับ สรุปใครจะเข้า World นี้นะฮะ ใครจะเข้า World นี้นะ แม่งอยู่ตรงนี้ฮะ ไปที่ว่าเว็บหลัก Cluster เลื่อนลงมาข้างล่างฮะ เลื่อนลงมา นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอเค เรากด play กันเลยนะครับ แล้วก็ Launch Cluster ผมจะสมมุติว่าผมไม่มีตัวละครสักตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะ ผมจะสมมติว่า เอ้ย ผมไม่มีตัวนี้นะครับ แล้วผมจะเอาสักตัวหนึ่งนี้นะเข้าไปนะ มันเอาเข้าไปก่อนก็ได้ อ่ะ เอาสักตัวละครหนึ่งเข้าไปก่อน เพราะเรายังไงเราต้องเข้าไปเอาโทเค็นแล้วก็อัพตัวละครเข้ามาอีกทีหนึ่งอยู่ดี อ่ะ นี่ผมเข้ามาแล้ว หลังจากที่เราเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่รูป รูปบ้านตรงนี้นะฮะ รูปบ้าน แล้วไปที่โปรไฟล์ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้ ปุ่มตรงเนี้ยนะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ใครหาไม่เจอก็ดูง่ายๆ มันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ของไอ้หน้านี้เลยนะ กดไป มันจะมีปุ่ม REALITY ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่มันจะมีโทเค็นตรงนี้นะครับ ห้ามเอาโทเค็นนี้ให้คนอื่นเด็ดขาดเลยนะฮะ ซึ่งโทเค็นนี้มันจะรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เฉพาะในไอ้หน้านี้นะ ทำการกด Copy ตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วผมก็จะส่งเข้าไปใน Discord นะฮะ มาโอเคนะครับ กลับมาที่มือถือนะฮะ แล้วก็ copy โทเค็นมา แล้วก็กลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็วางไป ตกลงนะครับ แล้วก็อัปโหลด แล้วก็รอ ผมจะไม่ตัดนะครับ แต่ผมจะขอเร่ง speed แทนแล้วกันนะ ผมจะไม่ตัดนะ เดี๋ยวคนนะฮะ มันไม่ real อ่ะ เดี๋ยวมันดูไม่ real นะครับ ผมก็จะทำการวางไว้อย่างเงี้ยแหละ วางมือถือไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการเร่ง speed เอานะหลังจากที่เราอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าอัปโหลด finish นะฮะ ก็คือเนี่ยอัปโหลดได้แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคไป แล้วเดี๋ยวผมตัดกลับไปที่หน้า พี ซี นะฮะ นะฮะ หลังจากที่เรา เอ่อ อัปโหลดตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มัน มันก็จะมีตัวละครของเราขึ้นมาในหน้าตรงนี้แล้วนะฮะ หลังจากที่เราอัพตัวละครลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวละครได้ยังไงนะ เมื่อกี้โปรแกรมมันเด้งนะ ไม่อยู่โปรแกรมก็ค้างก็เด้งไปเฉยเลย ผมก็เลยต้องเข้าใหม่ ลืมไปว่าโหลดเกมเอาไว้อยู่นะ มันโหลดเสร็จแล้วไง มันเลยคอมมันเลยเกิดอาการแหลกกระทันหันนะ โอเคนะครับ ก็ทำการกดที่รูปไม้แขวนเสื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปโมเดลที่เราอัพ สังเกตได้ว่า REALITY เนี่ยอัพมาแล้วเนี่ยโปรแกรมโมเดลมันก็จะแบบทับกับโมเดลเดิมเราเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเหมือนมันลงหลายตัวไม่ได้มั้งผมพยายามจะลองแล้วเมื่อกี้แต่มันก็ไม่ได้ นะครับนี่ก็จะได้มาละ ตัวละครเรา เห็นไหม เวลาพูดปากก็จะขยับแบบ O R E U A O นะมันก็ประมาณนี้แหละนะ ยิ้มค้างเลยทีเดียวเชียว โอเคนะครับก็ มีแค่นี้แหละนะครับ สอนแค่นี้แหละน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมจะสอนไลฟ์หน้าจอมือถือขึ้นคอมอีกแบบหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ ApowerMirror ซึ่งผมบอกเลยว่าการทำอย่างเงี้ย มันดีกว่า ApowerMirror แบบประมาณสองเท่าได้นะครับแต่เดี๋ยวสอนคลิปหน้านะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าผม อ๋อแล้วก็ฝากคิดชื่ออันนี้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะเมนไว้ข้างล่างนะฝากลงไปอ่านคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับฝากลงไปอ่านคอมเมนต์หน่อยนะโอเคเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ